ซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยเองนะครับก็ตั้งเป้าแล้วครับว่าจะลดนะครับจำนวนอุบัติเหตุนะครับในช่วง 7 วันอันตรายปีนี้นะครับอยากให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดนะครับวันนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดาในฐานะประธานกรรมการแล้วก็เป็นผู้อำนวยการนะครับศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนได้ไปมอบนโยบายนะครับในพิธีเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันลดอุบัติเหตุ ทางถนนนะครับประจำปี
ครับ
2560 นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้ 29 ธันวาคมนะครับถึงวันที่ 4 มกราคมปีหน้า 2560 7 วันด้วยกันนะครับเร่งแก้ไขนะครับปัญหาจุดเสี่ยงต่างๆนะครับโดยเฉพาะทางรถไฟทางร่วมนะครับสี่แยกไฟแดงแล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆอยู่ริมถนนนะครับให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนอกจากนี้เองก็จัดบริการนะครับตรวจสอบสภาพรถก่อนออกเดินทางก็มีตำรวจทางหลวงนะครับแล้วก็อาศัยความร่วมมือเป็นนักศึกษานะครับจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเนี่ยมาคอยให้บริการประชาชนนะครับนอกจากนี้มีจุดตรวจนะครับจุดพักรถจุดบริการต่างๆตามเส้นทางสายต่างๆนะครับก็คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน นอกจากนี้แล้วก็เน้นในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเข้มงวดมากขึ้นกวดขันกันเต็มที่นะครับจับกุมผู้ขับขี่ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุรวมถึงคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับเมาไม่ขับนะครับก็ตรวจเข้มนะครับตรวจวัดแอลกอฮอล์ตรวจวัดความเร็วตั้งเป้าแล้วครับลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับช่วงปีใหม่ 2560 น้อยลงที่สุดครับ
หนุนรองก็จะเป็นที่ตำรวจเจ้าที่ของฝ่ายปกครอง เจ้าที่ของ ในส่วนท้องถิ่นต่างๆที่จะช่วยกันดูแล หลักสำคัญก็คือว่าจะไม่ให้คนดื่มสุราแล้วใช้ยานพาหนะแล้วก็ไม่ให้ขับรถเร็ว เป้าหมายโดยรวมกว้างก็คือไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ให้ทุกคนได้มีความสุขปีใหม่
ครับเขาบอกว่าปีใหม่ปีนี้นะครับทางรัฐบาลเองปรารถนาครับให้ประชาชน ใช้เวลาช่วงปีใหม่อย่างเป็นมงคลโดยเฉพาะการสวดมนต์ข้ามปีครับเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและถวายแด่สมเด็จขออภัยและถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในการเริ่มต้นปีใหม่ 2560 ด้วย